มาดูกล้วย กล้วยอะไรครับแม่นี่
เออ
อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไร
ฮะ
อันเนี้ย
ไว้ช้ำช้ำ
กล้วยช้าง
เออ
กล้วยงวงช้าง
เออ
โอ้
เออ
แล้วแล้วนี่มันแล้วนี่มันกินได้เหรอ
กินได้แล้ว กินได้เออเออ
ลูกเล็กๆเนี่ย อันนี้อันนี้แก่สุดแล้วใช่ไหม
เอาทำไม อัตตานะเออ
แต่ว่ามันอ้วนนะแต่ว่ามัน
เออเออเออ
เพิ่งเคยเห็นมีสายพันธุ์ไหม
เออ
นี่สุกแล้วนี่นี่มาดูครับมาดูดูนี่สุกแล้ว
เออ เออ
มีพันธุ์เหรอ
เออ
อยากได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันเอาผมขอดู เนี่ยครับหลุดมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับ รสชาติเป็นยังไง พอดีเราตะเวนมาในหมู่บ้านมาเจอ
Itu kalau ya.
หวานอยู่นะ
อ่า
แต่ว่ามันลูกเล็กเนาะโอ้ยเพิ่งเคยเห็น เออแปลกนี่นี่ต้นเป็นแบบนี้ นี่ต้น นี่ลูกลูกสวย โอเคครับ เพิ่งเห็น อ่ะกลับกันครับแบร์